เช้าวันหนึ่งอันแสนสงบสุขเสียงอะไรอะ่ะใครกำลังทำถนนอยู่อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวก่อนนะมีใครมาทำถนนข้างหน้าบ้านหรือเปล่าเนี่ยข้างหน้าบ้านไม่มีนี่นา แปลกชะมัดเลยป,ปุก๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอะเข้าห้องน้ำอยู่เหรอไม่อยู่แฮะในนี้ก็ไม่อยู่หายไปไหนของเขากันนะป,ปุก๊กปิ๊กนายตื่นแต่เช้าเลยไปทำกับข้าวแล้วเหรอ ไม่เจอเขาหายไปไหนของเขากันแน่เนี่ยนี่แน่ฉันจะต้องปลูกขึ้นมาให้ได้เลยเดี๋ยวก่อนนะนั่นเสียงปลุกปิกนี่นะนี่เลยขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไปเดี๋ยวก่อนเขาทำอะไรของเขากันเนี่ยรับรองเลยว่าจะต้องเป็นต้นไม้ดีเยี่ยมเลยเดี๋ยวก่อนอยู่ดีๆก็ออกไปปลูกต้นไม้เฉยเลย ทำไมพี่ฝนยังไม่ตื่นสักทีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่แบบนี้จะต้องรีบไปดูหน่อยแล้วล่ะแล้วก็ปลูกลงไปตรงนี้ปป๊กปิ๊กนายทำอะไรอยู่เดี๋ยวก่อนนะแปลกชะมัดเลยหรือว่าจะเกิดเรื่องกับปป๊กปิกหรือเปล่าปกติยังไม่ตื่นนี่นาแบบเนี้ยเหมือนมีใครย่องมาข้างหลังเลยแปลกมากเลยปกติแล้ว เขายังไม่ตื่นนอนนี่นาถ้าเป็นกลางวันน่ะขุดลุมไว้ขนาดนี้น่าจะพอแล้วละมังพวกปิก๊กนายทำอะไรอยู่ใครเรียกฉันน่ะไม่มีใครเรียกทั้งนั้นน่ะไม่มีใครเรียกแล้วนี่ฉันคุยกับใครอยู่เนี่ยไม่ได้การแล้วแบบนี้ดูท่าทางบุกปิกน่าจะแปลกแปลกไปเราจะเต้องไปตามพี่เอกกระโบแล้วล่ะหมายความว่ายังไงฉันแปลกไปนี่ฉันกำลังขุดลุมอยู่ เขาขุดหลุมอะไรของเขาไม่ได้กาแล้วพี่แอ๊บอโบบลกปิกเปลี่ยนไปฮะอะไรใครเปลี่ยนอยู่ดีๆเขาก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปขุดหลุมอะไรก็ไม่รู้อา้าวแล้วนั่นพี่ฝนวิ่งไปไหนอ่ะพี่แอ๊บโบอยู่ไหนเนี่ยอืมอร่อยจังเลยนะโบนะพี่แอ,อ,บอ๊บกับโบบลกปิกเปลี่ยนไปอะ่ะ เลี่ยนไปเป็นอะไรอ่ะพี่ฝนเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ไม่รู้ปก OK ติแล้วเขาจะตื่นสายมากๆเลยวันนี้ตื่นแต่เช้ากินเปล่ากินเปล่ากินอะไรอ่ะนี่ไงทูเรียนอร่อยมากเลยทุเรียนเหรอโบโบโบแต่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ไม่ได้การแล้วโกปิกน่าจะเกิดปัญหาใหญ่แล้วอยู่ดีๆก็ตื่นเช้าแล้วก็ไปขุดหลุมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยขุดหลุมอะไรไม่กินก่อนเนี่ยยังไม่กินหรอกนะมาทางนี้ก่อนแล้วข้าเดี๋ยวก่อนยังไม่หมดเลยอร่อยมากเลยโกปิก นายทำอะไรอยู่บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยเมื่อกี้ปุ๊กปิ๊กก็มาหาพี่เอกกับบเหมือนกันนะนี่ไงนี่ไงปุ๊กปิ๊กกำลังขุดหลุมอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ยไม่เห็นแปลกเลยขุดหลุมม่ะพี่ฝนแปลกมากปกติแล้วปุ๊กปิ๊กเขาจะไม่ทำแบบนี้นะไม่ทำอะไรอ่ะปุ๊กปิก๊กนายกำลังทำอะไรอยู่ก็ขุดหลุมไงขุดหลุมอะไรของนายก็นี่ไงท่านกำลังขุดหลุมจะปลูกพืชปลูกอะไรทำไมนายไม่บอกฉันสักคำหนึ่งน่ะ ทำไมต้องบอกด้วยแค่ปลูกต้นไม้เองปลูกต้นไม้ปลูกอะไรหลังบ้านทำไมหลุมใหญ่ขนาดนี้น่ะก็เมื่อกี้ฉันไปกินทุเรียนกับพี่เอกมาแล้วก็ได้มเมล็ดมาฉันก็เลยจะปลูกอะ่ะฮะอะไรนะเมื่อกี้นายบอกว่าอะไรนะ,มะเม็ดทุเรียนไงฉันจะปลูกอ่ะมเมล็ดทุเรียนเหรอใช่เขาเพเอกให้เม็ดทุเรียนมา,มาเมล็ดทุเรียนนายจะนํามาปลูกอย่างนั้นเหรอจริงด้วยเมื่อกีุ้๊กิ๊กไปนั่งกินอยู่กับพวกเรานี่นาแล้วก็รีบวิ่งกลับบ้านมาน่ะ นี่หมายความว่านายจะปลูกทุเรียนเหรอก็ทุเรียนนั่นแหละพี่ฝนงั้นไหนลองลองกินหน่อยก็แล้วกันทุเรียนรสชาติอร่อยหรือเปล่าอร่อยไหมละ่ะโอโ้โหรสชาติอร่อยมากเลยไม่เคยกินทุเรียนอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนมีหน้าละพวกพิกถึงได้รีบมาปลูกนะแต่เมื่อกี้นั้นเป็นขนมเค้กทุเรียนนะขนมเค้กทุเรียนเหรอใช่ทุเรียนจริงๆพวกเรากินกันอยู่เนี่ยหมดโโแล้วโอโ้โหอร่อยมากๆเลยแบบนี้ไม่ได้กาแล้ว ก็บอกว่าปลูกแล้วโตเร็วด้วยต้นเนี้ยปลูกแล้วโตเร็วเหรอก็พี่เอกเอามาจากลองอาจารย์ใหญ่ทุเรียนต้นเนี้ยจริงเหรอ้ยอยงันฉันช่วยปลูกก็แล้วกันเดี๋ยวก่อนพี่ฝนนี่เลยขุดลุมลงไปลึกๆเลยนะเขาบอกว่าต้นทุเรียนเนี่ยจะต้องใช้ใช้ดินเยอะๆแล้วก็ปลูกลงไปลึกๆนะเขาบอกว่าให้ขุดขึ้นมาให้กลายเป็นภูเขาไม่ใช่เหรอไม่ใช่<ะ>ให้ขุดลงไปลึกๆจริงเหรอให้ขุดลงไปเป็นภูเขาเหรอจริงด้วย ทูเรียนเขาไม่ฝังงั้นพี่ฝนเขาจะต้องปลูกไว้ข้างบนแบบนี้เราจะต้องลดน้ําลงไปก็ต้องลดน้ําอยู่แล้วว่าแต่ว่ารองอาจารย์ใหญ่นี่เขาไปหาทุเรียนมาจากไหนกันนะไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้พี่ฝนลดน้ําลงไปแบบนี้สักประมาณหนึ่งเดือนเขาน่าจะงอกออกมาแล้วล่ะมั้งแต่ฉันว่าไม่ใช่อ่ะทำไมอะ่ะเพราะว่า ฉันคิดว่าจะโตเร็วกว่านั้นนะไม่จริงหรอกนะต้นทุเรียนปกติแล้วเขาก็จะงอกมเมล็ดออกมาประมาณหนึ่งเดือนไงบูบูบูบวันนี้เหนื่อยจังเลยนะเพิ่งออกไปขุดหลุมได้แค่แป๊บเดียวเองแท้ๆแป๊บเดียวที่ไหนนะวันนี้พวกเรานั่งเฝ้าต้นทุเรียนให้เขางอกออกมาตั้งนานแน่แล้วนั่งเฝ้านี่เหนื่อยตรงไหนเนี่ยเหนื่อยมากเลยตอนนี้มืดค่ำแล้วล่ะ มืดแล้วเหรอใช่เราจะต้องรีบเข้านอนแล้วนะแต่ว่าฉันอยากจะออกไปเดินดูต้นทุเรียนก่อนนะไปเดินดูต้นทุเรียนทําไมก็เมื่อกี้นี้เราเพิ่งจะเข้าบ้านมานี่เองนะแต่ฉันว่าช่วงนี้สําคัญนะถ้าเกิดเขางอกขึ้นมาแล้วโดนมแมลงกัดกินนี่ก็จบเลยนะพี่ฝนถ้ายางงั้นฉันออกมาเป็นเพื่อนก็ได้นะจะเดินไปดูด้วยกันใช่เปล่าใช่เดี๋ยวจะเดินไปดูด้วยกันดูซิว่าต้นทุเรียนเขาจะมีมีอะไรงอกขึ้นมาแล้วหรือย,ยังอ่ะ ไหนบอกเดือนหนึ่งไงก็ใช่ไงต้นทุเรียนปกติแล้วก็จะต้องหนึ่งเดือนกว่าจะมีต้นอ่อนงอกขึ้นมานานขนาดนั้นเลยใช่นานขนาดนั้นแหละใครเอาไฟไปปักไว้ตรงนั้นอะฮะอะไรนะเมื่อกี้นายบอกว่าอะไรนะทําไมตรงที่เราปลูกทุเรียนมีไฟด้วยอ่ะไหนอะหรือว่าเพกเขาจะเอาไฟโซล่าเซลล์ผาติดไว้เนี่ยไเดวก่อนไม่ใช่แล้วทําไมอรอมีไฟสองสว่าง ขึ้นมาจากพื้นดินตั้งหากเป็นไปได้ไงเนี่ยนี่ไงมีแสงส่องออกมาจริงด้วยแบบนี้ไม่ได้กาแล้วหรือว่าต้นทุเรียนนี้จะเป็นต้นทุเรียนวิเศษฉันว่าไม่ใช่หรอกมาจากรองอาจารย์ใหญ่อาจจะเป็นต้นทุเรียนที่เขาสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่าพี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนถั่ววิเศษหรือเปล่าถั่ววิเศษเนี่ยนะใช่ถั่วยักษ์งเท่าที่จําได้เมื่อก่อน พี่เอกก็เคยปีนขึ้นต้นถวยยักษ์นั่นเหมือนกันนี่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ได้การแล้วอาจจะเป็นต้นทุเรียนยักษ์ต้นทุเรียนวิเศษก็ได้นะแล้วเราจะมาบ้านพี่เอกทำไมอะพี่เอกพี่เอกตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วมีเรื่องอะไรกันเนอพี่ฝนตอนนี้ต้นทุเรียนงอกออกมามีแสงส่องด้วยฮะต้นทุเรียนงอกออกมามีแสงส่อง ใช่แล้วล่ะน่าจะเป็นต้นทุเรียนยักษ์เหมือนกับถั่วย,ยักษ์งาเหมือนกับต้นถั่วยักษ์ที่เพกเคยเอาไปปลูกแล้วปีนขึ้นไปข้างบนน่ะหรอใช่ปีนต้นถั่วยักษ์เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบออกมาข้างนอกบ้านเร็วเข้าได้เลยพี่ฝนโบตื่นเร็วเข้าเกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วโบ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 มีต้นทุเรียนยักษ์อยู่ข้างหลังบ้านแล้วพี่ฝนไม่วิ่งมาล่ะทางนี้พี่ฝนอยู่ไหนแล้วเนี่ยนี่วิ่งอ้อมมาแล้ววิ่งอ้อมมาแล้วเหรอ,อมม ใช่แล้วแล้วต้นทุเรียนจะกลายเป็นต้นทุเรียนยักษ์ได้ไงอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อกี้นี้มีแสงส่องออกมาแต่ตอนที่ได้รับทุเรียนมาก็เป็นทุเรียนแบบลูกปกติเลยนะแต่ตอนนี้นั่นไงเมื่อกี้นี้ยังไม่มีต้นทุเรียนที่งอกออกมาจริงๆมีแต่แสงส่องเดี๋ยวก่อนนะนั่นใช่ทุเรียนจริงเปล่าน่าจะใา่จริงๆเป็นต้นทุเรียนยักษ์ของจริงนะ ต้นอะไม่ได้ยักษ์แต่ว่าทุเรียน่ะทุเรียนยักษ์เลยมาแล้ว้าปพวกิ๊ก,กพวกเราเจอทุเรียนยักษ์แล้วล่ะทำไมต้นทุเรียนโตเร็วขนาดนี้เพิ่งจะปลูกไปวันนี้ไม่ใช่หรอนี่ไงต้นทุเรียนยักษ์ออกผลแล้วด้วยแบบนี้จะกินยังไงหมดเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราจะปลูกต้นทุเรียนพิเศษออกมาได้นะถ้าเป็นแบบนี้กินได้ทั้งเมืองเลยโอ้โหลูกใหญ่มากเลยนะ ใช่แล้วทำไมทุเรียนถึงออกลูกมัาลูกใหญ่ขนาดนี้ด้วยเนี่ยแบบนี้ไม่ได้กาแล้วเราจะต้องตัดทุเรียนออกมาแล้วก็ไปแบ่งคนทั้งเมืองกินกันดีกว่านะปัญหาคือจะขึ้นไปตัดทุเรียนยังไงก่อนจริงด้วยสินะเราจะทำยังไงกันดีนะอืมนั่นน่ะสิพี่ฝนจะเอาอะไรมาตัดละเนี่ยลูกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้าอย่างงั้นแล้วก็เราจะต้องปอีนต้นไม้ขึ้นไปหรือเปล่า ใครจะเป็นคนปีน่ะฉันปีนขึ้นไปได้แต่ฉันตัดไม่ไหวหรอกงั้นเดี๋ยวพี่ฝนปีนต้นไม้ขึ้นไปเองก็แล้วกันพี่ฝนรอด้วยมาทางนี้แล้วข้าเดี๋ยวพี่ฝนจะทําการปีนต้นทุเรียนขึ้นไปแล้วถ้าพี่ฝนปีนขึ้นไปแล้วเวลาตัดแล้วทุเรียนกลิ้งลงมาทําไงอ่ะมาเล่นด้วยกันนะคะมีใครเดินผ่านไปเมื่อกี้ด้วยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้เสียงอะไรอ่ะเหมือนกับว่าเขาบอกให้มาเล่นด้วยกันนะ เมื่อกี้นี้พี่สาวคนสวยเมื่อกี้ที่ผ่านไปหรือเปล่าใช่ที่ไหนเราเสียงเด็กกว่านั้นอีกจริงเหรอทําไมเราต้องย่องกันด้วยมีใครแอบอยู่ข้างหลังต้นทุเรียนหรือเปล่าใครจะมาแอบอยู่หลังต้นทุเรียนพี่ฝนก็เมื่อกี้นี้มีใครชวนพวกเราเล่นนี่นาจะว่าไปคุ้นคุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าตอนที่พี่เอกปลูกต้นกล้วยนั้นก็มีต้นกล้วยแล้วมีคนเดินออกมาเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่แล้วทําไมอ่ะไม่มีใคร เอาไม่มีใครงั้นพี่ฝนได้ยินไปเองหรือเปล่าไม่ได้ยินไปเองที่ไหนเมื่อกี้บอก็ได้ยินใช่ป่าบู๊บุ๊กปีกบอกว่างอ่ะบอบอกว่าใช่แต่ฉันขอยืนดูไกลๆเดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะทาไมต้นทุเรียนมีปีกนะไหนพี่ฝนต้นทุเรียนอะไรมีปีกนี่ไงต้นทุเรียนมีปีกงอกออกมาจริงด้วยแฮะทําไมต้นทุเรียนมีปีกหรือว่านี่คือต้อนทุเรียนผีสิ้อหรือเปล่าบุ๊กปีก ต้นทุเรียนผีสิงมีที่ไหนกันล่ะพี่ฝอนแ yeah, ย่แล้วถ้าเขามีปีกแล้วต้นทุเรียนบินหนีเราจะทํายังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรอ่ะนี่คือใครกันนะมีคนเดินออกมาจากต้นทุเรียนสวัสดีค่ะมาเล่นด้วยกันนะคะฉันว่าจะต้องเป็นผีทุเรียนแน่เลยแบบนี้ไม่ได้กาแล้วเร็วเข้าเราจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า พี่ฝนอย่าวิ่งแซงมาแล้วเขาเขาบินตามฉันมาด้วยเนี่ยใช่แล้วเขาบินตามไปแล้วเราจะทํายังไงกันดีพี่เอกจะไปไหนกันคะมาเล่นด้วยกันก่อนจะทําอะไรได้ปุ๊กปิ๊กตอนนี้เราก็ต้องวิ่งตามพี่ฝนไปก่อนมาแล้วเขารีบวิ่งออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่าทําไมเขาบินตามมาน่ะบ้าบ้บบปุบ๊กปิ๊กบอกว่าไงบ้าบอกว่าเขาอาจจะอยากมาเล่นด้วยก็ได้เดี๋ยวก่ก่อนเขาจะมาเล่นด้วยอะไรตอนนี้ แล้วเขาเป็นใครกันนะอย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไปมาเล่นด้วยกันดีกว่านะคะเขาบอกว่าเขาสนุกมากเลยที่ได้วิ่งไล่ตามพี่ฝนเนี่ยอะจริงเหรอประมาณนั้นอ่ะเขาสนุกเหรอจริงด้วยดูท่าทางแล้วเขาน่าจะไม่ใช่คุณผีนะแล้วเขาเป็นใครอย่าพึ่งไปค่ะมาเล่นด้วยกันดีกว่าเธอเป็นใครกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหรือว่านี่จะเป็นนางฟ้าทุเรียนแน่นอนเหรมีด้วยเหรอนางฟ้าทุเรียน มีนี่ไงออกมาจากต้นทุเรียนก็จะต้องเป็นนางฟ้าทุเรียนอย่างแน่นอนเหรอแต่ว่าตอนตอนในคลิปของพี่เอกนะเขาเป็นต้นกล้วยมานะหรือว่าเขาจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่างั้นก็เป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วละ่ะพี่ฝนไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแล้วล่ะจริงเหรอแล้วเขาเป็นใครกันนะคือว่าฉันคือนางฟ้าทุเรียนค่ะมีจริงๆเหรอเนี่ยนางฟ้าทุเรียนอย่างงัอนเหรอฉันก็ว่าแล้วเชียวตอนที่ฉันกินทุเรียนอยู่กับพี่เอกกับโบนะ มีแค่มเร็ดนั้นมเมล็ดเดียวที่เลืองแสงฉันก็เลยเอามาปลูกดูอะจริงเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะเป็นนางฟ้าทุเรียนของจริงแบบนี้ต้นทุเรียนของเราก็จะกลายเป็นต้นทุเรียนวิเศษแล้วนะสิแล้วทุเรียนนี่เราสามารถนํามากินได้หรือเปล่าครับกินได้อย่างแน่นอนเลยค่ะกินแล้วก็อร่อยด้วยนะคะนี่ไงรสชาติเหมือนกันกับที่เรากินเมื่อเช้านี่เลยเพก อร่อยจริงๆด้วยแบบนี้เราจะต้องแบ่งให้กับทุกคนในเมืองกินแล้วล่ะ